เอาละฮะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหามกันขึ้นขึ้นคอน อี พี ที่หนึ่ง สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็น gameplay ของผมนะครับผมที่เล่นกับเพื่อน ในการ re-rank ตาแรงนะครับจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลย
หืม อะไรนะ
เพื่อน
ใครว่าอะไรนะ
Let me take the shot.
เอาขี้เครื่องหนึ่งขุนเวิงที่ล่ะตีเทียเดียวเครื่องหนึ่งขุนเวิงเนี่ย ว่าแห้งว่า จัดเต็มว่าขี้ เอาตะเวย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  ได้ดีมันเทียเดียวหนึ่งเวย ได้ใจตัวเล่น
I always find my mark.
บนสาม
โอ้ <coughs> เพิ่งเห็นว่าเซริก้าป่า
A.
โอ้ ตาย ตายปะ มันไม่ตายวะ
กลางสาม
I never miss a shot.
เออ ลงไปล่างแล้วนะ
Acquiring target.
พอเล่นอันตีไปแล้ว วาร์ปกลับไปแล้ว มันหลอกล่อมันอยู่นี่เลย
เออได้ได้ได้สวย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 
เฮ้ยมันกลับไปเลยบ่
โอ้ซาต้ามา
อ่ะ
เอาเฮ้ยซาต้าหลุดเหรอวะ มาแล้วโอ้
เอ้ากูบ่ได้กดย่างว่ะ
โอ้โหกับไป skill นี้ได้เจ้าอะไรจากไหนมา
Aim.
กูลืมกดย่าง เอ ซี คิว กูก็มีด้วยว่าหั่น
โหลสวัสดีครับ ได้ยินไหม Hello my friend.
It's all skill.
สวยสวยสวย
สวยจัด สวยจัด จังหวะสวย เฮ้ย มา มา เอาต่อ
เอาฟอเรนอยู่ไว้หัว
เฮ้ยเฮ้ย มาดิฮัลโหลทีม ฟอเรนอยู่นี่ ฟอเรนอยู่ล่าง ฟอเรนอยู่ล่าง เอ่อ ลิงเคลียร์กลางให้ด้วยครับ
เอาจัดมันเอง
ได้ป้อมปะเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ อุ้ยเหี้ยโดนจับ อือหือว่าละ ตาย เดี๋ยวเพื่อน อ้าว หาขัวมึง
Aim.
<coughs>
Acquiring target.
ลืมไปต้องสลับนี่หว่า ป้อมมันแตก เห็นนะ โอ้โทษ
Let me take the shot.
เสียจังหวะหมด
Forward!
เฮ้ย โดนอีกแล้วกู เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เอ้า โทษหลุดได้ไงวะ นึกว่าเพื่อนแบนไปแล้วนะเนี่ย โอ้ my god สวย จังหวะเยี่ยม ตีป้อมได้ ตีป้อมไป เอ้ย ฟอเรนมา ช่วยหน่อย ช่วย ช่วยหน่อย ช่วยเพื่อนหน่อย
It's all skill.
สวย
Thorn. H P is low.
เอาทอนเหรอเอาก็ได้นะ เฮ้ยมันบินมันบิน สตาร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยมึงเอ้ย สวย สวยจัดสวยจัดโอ้ยพลาดพลาดจัดพลาดจัดเลย อือหือ damage ไม่พอ
Your tower has been destroyed.
อารัมแม่งเล่นโคตรแบบโคตรดีอ่ะ
I never miss a shot.
ด้านล่างโดนอีกแล้วครับ เยสลิงอย่างโหด
An enemy has been defeated.
โซนพุ่มไปหน่อยเพื่อน
อันว่าได้ว่าหันด่ากูเด้อเลยห่าเลยถ้าเป็นเงียบเลย อันว่า
โอ้ยพลาด นิดเดียวเอง เอ้าสตาร์เครื่องตก เฮ้ยเชี่ยทอนทอนมาทอนมา เฮ้ยสวย อือหือ สวยจัดเลยเมื่อกี้ ยกกำไร ให้มีหน้าเฮ้ย ดอกว่าเอาไว้ดี เฮ้ย รู้สึกตายเอง
Your team has destroyed a tower. Double kill. Your team has destroyed a tower.
ตีป้อมไปก่อน โอ้เลือดจะหมด
Has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ดึงดึง
เอ้าเหี้ย
An ally has been defeated.
เอามังกรมามังกร
I never miss a shot.
เอามังกรดีกว่าเอามังกรดีกว่าเพื่อน
An ally has been defeated.
เอ๊ะกินอะไรไปแบบ อ๋อลิงวาร์ป
I always find my mark. It's all skill.
ไปตก
Your tower has been destroyed.
ปิดสตาร์ไป
Acquiring target.
เอ้า ไม่ยิงคนไปยิงคลิปเฉย
An enemy has been defeated.
ปิดท้อนปิดท้อนปิดท้อน ได้ป่าวะ ได้แหละ
You have defeated an enemy. Double kill.
ไม่เคลียร์คลิปจบบ้านนะครับ คลิปเข้าตีบ้านนะครับ ไม่สนครับตีแต่บ้าน
ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับผม ก็สกอร์ก็ตามภาพเลยนะนะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม บาย